มันบ่เปิดเพราะน้ำมันกลับมาบ่ได้บ่
อ๋อ เออ
มันก็ดันได้ป่ะเนี่ย
เออ
มันบ่สามารถดึงน้ำจากนี้ไปเลี้ยงได้
เออ
น้ำจากนี้มันไปอยู่แต่หากมันบ่ดันออกมาพี่
เออ
เข้าใจแล้ว
เออ
ตัวนี้แหละ อาจจะได้เปลี่ยนตัวนี้
ก็สั่งกับไปร้านรถแล้ว จังไหนก็ต้องได้เปลี่ยนด้วยเนี่ย
ครับงั้นเดี๋ยวที่ถอดตัวนี้ออกก่อน
เออ เอาเบอร์ไหนล่ะ
โอ้ยกำลังออกมา
จอดข้างทางพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ไม่ไงเราไปว่าไหว
หนาแล้วอยู่หนา
ไม่ไงไปว่าไหวแม่เขาเราไปว่าไหวนั่นน่ะนะไม่ไง
หนาไว้ไหนเขาไปนั่งรอหน้ารถก็ได้
ฮะ ขึ้นไปนั่งรถทั้งรถไป <laughs> จะเอารถไปโอนกันมาที่นี่รถ <laughs> ไปนั่งถ่ายในหน้ารถ
มีผ่าปะ
ผ่ามีอยู่ตัวให้อ่อนเอาให้ผ่าน ขี่ออกมาแค่ บ่กี่กิโลได้นี่3 กิโลได้มั้งออกมาเนี่ยจากบ้านมา ที่แรกว่าพากันเฮ็ดแล้ว ให้เบิ่งน้ำหยดนะครับท่านผู้ชมครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจระบบแล้ว
ดูน้ำหยดนะครับนี่ครับ
มันไม่ออกที่เสียเนี่ย
น้ำหยด
เพราะมันบ่ดันมันบ่สามารถที่ผ่านน้ำได้ลูก
วาล์วบ่เปิด
แมนหมอบ่เปิดออกเลย
นะวาล์วมันบ่เปิด
ออกได้ยี่
บัดนี้เอา น้ำจะพุ่ง ความร้อน อันนี้ต้องคนที่แบบว่ามีความรู้ในเด้อครับเด้อถ้าจริงๆแล้วถ้าเครื่องร้อนนะเพิ่นบ่อยากให้เปิดฝาหม้อน้ำเด้อ เนี่ยเป็นไงครับ เนี่ยเลยล่ะอันนี้เลยล่ะ <laughs> ถ้าเครื่องมันร้อนนะถ้าเขาเปิดปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นจังซี่เลย ของแท้เป็นได้ นี่เลยครับ ร้อนแท้เด้น่ะน้ำอันตรายเลย
ใส่ระบาดเนี่ยปลา ไปใส่ระบาดเนี่ย ตัวนั้นแหละพอทำงานนั้นมันพวก ผมขับมาจากลพบุรีมันก็บ่เป็นอย่างวะ
มันเพิ่งจะมาเป็นนี่ล่ะ แค่ว่าเขาขับมาตั้งระยะไกลอะที่เขาเอามาน่ะมันยังไม่เห็นเป็นหยังเลย
ไกลอยู่เด้จาก ที่ฮอดวัดพ่อบุญเด้เขาขับมา
จากไอ้โคกสำโรงอะมา
แม่
ไอ้ตัวเมืองลพบุรีก็30 กิโลแล้วจากลพบุรีมาบ้านเฮาอีกอะ30 กิโล เป็น60-70 โลแล้วเด็กกอบ
บ่เป็นหยัง
ยังบ่เห็นเป็นหยังเลย อันนี้คือจำเป็นเขาจำเป็นต้องเปิดฝาเพราะว่าถ้าเขาบ่เปิดตัวนี้ท่อตัวนี้มันสิแตก เพราะว่ามันนั่น ใช่ล่ะหาฝาบ่ที่เนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่เห็นอยู่ไส
ร้อนจริงครับ
<laughs> เปิดแล้วก็ย้อนทิ้งโอ้ไอ้ตุกลืมเปลี่ยนรองเท้าว่ะเบิ่งหมาแบบ ลืมเปลี่ยนรองเท้าเลย
มันเป็นตัวที
ถอดบ่ได้ ฮ้อน เราต้องถอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอเครื่องมือก่อนครับ
เอ้ ย
อุปกรณ์ของทอมแคะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ของทอมแคะ
หาที่หาทางก็ยากอ่ะ
เอาที่ถอดตัวนี้ออกครับ
ไปโลดก็นั่น ไปแม่รถคุยว่าทันตลาดไปก่อนเลย ไปเลยไปตลาด
เนี่ย
เออ ตัวนี้แหละ
ตัวนี้น่าที่บดี
ต้องเปลี่ยนตัวนี้แล้วนะ เอาไปต้มแล้วมันก็ บ่ดีขึ้น <laughs> โอ้ยเบิ่งเด้อข้างในครับเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งข้างใน สนิม รถสมัยก่อนเครื่องมันบ่ค่อยจะ เยอะคือจังสมัยใหม่เนาะ อันนี้เรา อายุเรานี่27 28 ปีแล้วเด้นี่
ตายแล้ว เป็นงู ซอกซอกซอกสันว่าไอ้พ่นมานอสนองยานรถสิบล้อเหยียบบัดนี้เอา
เหยียบอีหลี เหยียบอีหลีเลย
เหยียบโคโลแล้ว
เออ
โซกตายแล้ว
<laughs> คันงูตัวนั้นหวีดรถเขาก็สิมาเสียได้ก็ไอ้สุ <laughs> เออ
ตายโคโลเลย
งูตัวนั้นข้ามทางกำลังลุ่นงูอยู่เนาะรถสิบล้อมาซอกซอกเด้
โซกงูไม่ได้ปากไว้
เออซอกซอกอะ พอได้รถงูถือเหยียบดิ โชคกูตายแล้ว <laughs> โชคกูตายแล้ว เอาเบิ่งมาเนี่ย นี่ไปหาสร้างคือเก่าละนี่เพิ่นบ่หรือเขาสิไปซื้ออะไรเปลี่ยนเอา เอาไปก่อนเอาไปซื้ออะไรเปลี่ยนเอา เอาตัวย่างออกไว้ เอาตัวย่างออกไว้แล้วก็เดี๋ยวไปซื้ออะไรมาใส่
รถเกี่ยงตับเลย
ไปทั้งบ้านหมอก็สิบ่มีร้านอะไรอยู่หรือ ดีนะเนี่ยดีว่า ยังเป็นแน่นะเขาบ่เป็นนี่เรียบร้อย <laughs> ห้องไห้ข้างทาง ปุ่นน้ำก็พุกมา ดีได้ว่าบ่ไกลบ้านนะโทรให้ร้านเอาอะไรออกมาให้เอาเครื่องมือออกมาให้ มันพุ่งว่ากันเนาะ
คิดไปอยู่ดอกว่า น้ำนี้บ่หนารถไหนลูก
ขวดน้ำเขายังอีกวะเบิด บ่พอติ
น้อยนะ เหมือนน้ำวนเลยน่ะ
เออ
เหมือนน้ำวนอยู่ด้วยน่ะ
เออ
มันล้นหรือเครื่องมัน กระทุกมันก็เลยขยับ
อันนี้หัว
เออน่ะไม่ห้อยหัว
ประเกียนหัว เพราะว่าเขาเอาอันนั้นออกไงเอาลูกยางออกไง
อืม อืม
เขาได้ไปซื้อกาวดำกับตัวนี้ล่ะ
อืม มันจะไปฮอดบ่ล่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้
ซื้อน้ำก่อน เติมน้ำก่อน
ก็น้ำเติมกัน
โอเค
ไปร้านค้า
ไปร้านค้า ร้านค้าอยู่ใกล้ๆนี่ เออไปออกก่อน
ตามไป
น้ำอยู่ในรถกับบ่มีมีแต่น้ำกุ้ง <laughs> มีแต่น้ำกุ้ง
โทรศัพท์
โทรศัพท์ประกอบมีอยู่ มันชาร์จได้บ่ที่เครื่องนั่นในรถคันนั่นน่ะ ไป ลำน้ำหนาไปก่อน ไป ไป <laughs>